สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หายหน้าหายตาจากช่อง My Life in England ไปนานเลยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าช่องคนไกลบ้านอังกฤษก็ยังไม่ค่อยได้โหลดเลยเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็คือเป็นยุ่งๆเหมือนที่ชายพูดให้ฟังว่ายุ่งในการเรียนขับรถกำลังไปได้ดีพี่น้องจ๋า ก็มีอะไรมาหยุดชะงักอีกเนาะค่ะนั่นแหละทรายก็เลยจะมาอัปเดตชีวิตในช่องของ My Life in England เนาะค่ะให้ให้ทุกคนได้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์ทางอังกฤษเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประกาศแล้วค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการเนาะค่ะว่า ทางอังกฤษนี้จะล็อกดาวน์อีกทีเนาะค่ะ มีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนถึงวันที่สองธันวาคม คศ สองพันยี่สิบ ก็คือ สองพันยี่สิบ เนาะค่ะ คือปีนี้ หนึ่ง เดือนค่ะ หนึ่ง เดือนเต็มๆพี่น้องคะล็อกดาวน์ อังกฤษล็อกดาวน์อีกทีเนาะพี่น้อง โอ้ยเศร้าใจค่ะ <laughs> เศร้าใจ คือทุกอย่างมี มีผลกระทบต่ออ่า อ่า ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะของทรายก็ยังมีผลกระทบเนาะค่ะเพราะว่าเขาจะหยุดกิจการทุกอย่างเหมือนกับล็อกดาวน์ครั้งครั้งแรกเลยเนาะค่ะก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่สำคัญถึงจะเปิดสิ่งที่ไม่สำคัญต่อชีวิตก็จะปิดเหมือนเดิมเหมือนกับแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่ไปที่เปลี่ยนแปลงก็คือนักเรียนเนาะค่ะนักเรียนแล้วก็อ่ามหาลัยวิทยาลัย ไปโรงเรียนเนาะค่ะไปโรงเรียนไม่ได้ปิดเหมือนเดิมเนาะค่ะนอกนั้นพวกร้านค้าพวกร้านเสื้อผ้าอะไรที่ไม่จำเป็นปิดลงเนาะค่ะปิดลงเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเป็นให้อ่าขายแบบว่า take away ก็คือเอาซื้อไปกินที่บ้านเท่านั้นเนาะค่ะเนาะอ่านึกว่ากำลังจะดีได้พี่น้องกำลังจะดีขึ้น ก็มาเป็นแบบนี้อีกก็คือมีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละพี่น้องค่ะก็คือเขาก็เลยล็อกดาวน์อีกอีกรอบเนาะค่ะหนึ่งเดือนว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องคะ นั่นแหละรู้สึก หมดพลังพี่น้องใช่นะ <laughs> ใช่พูดตรงๆเลยเนาะเห็นยิ้มอยู่นี่ก็คือเศร้าใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เนาะค่ะหมายถึงว่ามันมีผลกระทบกับสายในเรื่องของการขับรถเนาะค่ะบริษัท สอนขับรถก็ส่งอีเมลมาบอกสายแล้วว่า cancel ไปก่อนเนาะปกติแล้วอาทิตย์นี้ทรายจะมีเรียนสองครั้งเนาะจ้ะก็คือ cancel ไปก่อนหลังจากรัฐบาลเปิดเขาเพิ่งจะส่งอีเมลมาใหม่นะสินะคะนั่นแหละก็คือกำลังไปได้สวยเลยค่ะกำลังไปได้สวยเนาะค่ะอ่าก็มาหยุดชะงักอีกทีก็เหมือนกับว่าเราก็มาเริ่มต้นอีกทีถ้ามันเปิดไม่รู้มันจะมันจะอะไรลงตัวตอนไหนนั่นแหละพี่น้องค่ะคือเรื่องของการขับรถนี้ อ่าที่สอบผ่านทายทรายสอบผ่านเขาเรียกว่าทฤษฎีเนาะบ้านเราเรียกทฤษฎีซะมีผลบังคับแค่ใช้ได้แค่สองปีพี่น้องสองปีสองปีเนาะของทรายผ่านเดือนกุมภา มันจะมันจะถึงเดือนกุมภาอีกทีแล้วก็ต้องผ่านเหมือนกับว่าผ่านไปเฉยๆนี่หนึ่งปีมันก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมัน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 มีผลกระทบเนาะค่ะคือถ้าถ้าปีหน้าผ่านไปอีกไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทรายก็ต้องไปสอบใหม่เพราะว่ามีผลแค่สองปีเท่านั้นใช้ได้แค่สองปีพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับทฤษฎีที่ทรายสอบผ่านนั่นแหละทรายถึงมีอ่าแบบว่าแข่งขันกับตัวเองว่าจะต้องไปสอบอ่าปฏิบัติให้มันผ่านเร็วๆแต่มันมีแต่เรื่องโควิดนี่แหละตั้งแต่ทรายสอบผ่านเดือนกุมภาเนาะค่ะเดือนมีนาก็ล็อกดาวน์เนาะแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยัง ไปสอบภาคปฏิบัติไม่ได้จนทฤษฎีจะมันกลัวว่ามันจะหมดอายุนั่นแหละถึงมีถึงว่าทรายถึงเศร้าใจพี่น้องค่ะนั่นแหละ เนาะมาอัปเดตให้ฟังค่ะพี่น้องเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะเราต้องผ่านก้าวผ่านอ่าช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้เนาะค่ะนั่นแหละพี่น้องจ๋าเนาะวันนี้ทรายก็มาอัปเดตในเรื่องของทางอังกฤษให้ฟังแล้วก็จะมีวิดีโออ่า วิวสวยๆมาให้ดูพี่น้องในช่วงฤดูใบไม้ร่วงช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ Autumn in England ก็อ่าพฤศจิกาธันวาเนาะค่ะ ไม่ใช่พฤศจิกาธันวาหมายถึงว่าอ่าสามเดือนใน autumn เนาะค่ะก็คืออ่า กันยาตุลาพฤศจิกาเนาะค่ะนี่แหละสามเดือน autumn ก็จะเป็นใบไม้ร่วงเปลี่ยนสีสวยๆเดี๋ยวทรายเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วเจอกันอีกทีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีจากอังกฤษค่ะสวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นลูก ตอนเช้าเช้าจ้ะวันนี้เนาะ จะไปส่งน้องเมลีไปโรงเรียนจ้ะทุกวันนั่นแหละไปส่งน้องเมลี อากาศดีวันนี้ก็เลยจะถ่ายเมืองที่อยู่ให้ให้ดูเนาะจ้ะนะช่วงนี้เป็นบรรยากาศอ่า
แม่ทรายไป
ฤดูใบไม้ร่วง
แม่ทรายไปกับน้าจอยบุช
ไปหาไม่ใช่ไม่ใช่ไปกันนะจอยไปเอาขนมให้น้องเมลีจ้ะน้าจอยฝากขนมไว้ให้น้องเมลี
Um. Yeah.
<laughs> เนาะช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ autumn ที่อังกฤษเห็นว่าจ้ะสวยค่ะสวยถ้าถ้าฝนไม่ตกนี้จะเป็นฤดูที่พอดีพอดีนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้องอากาศดีมากๆเลยเนาะค่ะในช่วงฤดูไอ้ใบไม้ร่วงนี่ถ้า ถ้าฝนไม่ตก ถ้าไม่ลม เนาะถ้ามันมีแดดแบบนี้นะถือว่าอ่าฤดูที่ perfect มากๆจ้ะ แบบสีสันสวยงามแล้วก็น่าเดินนะจ๊ะทรายก็เลยจะถือโอกาสถ่ายให้ดูด้วยทรายไปธุระในเมืองเนาะโอ้ผม <laughs> หลังจากส่งน้องเมลีเสร็จจ้ะวันนี้เขาจะมีไอ้ตลาดด้วยมี market นะนะจ๊ะ เมืองที่ทรายอยู่เขาจะเป็นเมืองอ่า market town นะจ๊ะเนาะทรายก็เลยจะถ่ายให้ดูพี่น้องค่ะไม่ได้ไปนานแล้วเนาะไปะ สวยสวยจ้ะเห็นไหมต้นไม้สวยมากค่ะ น่าเดินดู เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง สวยเนาะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ที่ที่อังกฤษเขาเรียกฤดู autumn เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นที่บ้านเราเลียนแบบอเมริกาก็จะเป็นอ่า fall นะไหมค่ะที่แปลว่าร่วงไหมจ้ะ สวยดี อากาศดีดีจ้ะ วันนี้อยู่ที่เก้าองศาจ้ะองศาเซลเซียสนะคะ เก้าองศาเซลเซียสตอนเช้าตอนบ่ายก็จะอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นเนาะค่ะในฤดูไอ้ใบไม้ร่วงนี่จ้ะ จะพาเดินลัดไปทางโบสถ์จ้ะ โบสถ์นี้ก็สวยสวย อันนี้เป็น my favorite เนาะค่ะคือสถานที่ที่สายชอบมากๆเนาะค่ะ ที่มาถ้าน้องเมรีมาด้วยก็จะไปให้อาหารเป็ดจ้ะ สวยเนาะค่ะพี่น้อง ดูไม่เบื่อจ้ะ นี่เอาแบบนี้ไปอันนั้นเนาะ ไปทำรูปขยาย เมืองเวสเตอร์บี้ <laughs> สวยจ้ะ ดูไม่เบื่อแบบนี้พี่น้องค่ะ กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ หัวหยุ่งหัวหยองหมดละ <laughs> ไปไม่ไม่จะได้ว่าจะบ่ซื้ออีหยังว่าจะเป็น หิวจนว่าอันแขน จะหักจ้ะ หนัก หนักคักหนักแน่พี่น้องเอ้ยนั่นละจ้าเนาะลากันไปก่อนจ้ะลากันไปก่อนคลิปนี้จ้ะแล้วเจอกันใหม่เด้อค่ะ ดูแลสุขภาพบ๊ายบาย